สวัสดีครับ สวัสดีไปยังพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนครับ ที่เขามารับชมรับฟังในคลิปของกับผมนะครับผม อ่ะมื้อนี้มาในนามสอง YouTube ปอนรถไถคือเก่าครับ ในนามหนางานรถไถของเฮาเหมือนเดิมครับ ฤดูกาลหนาแล้ง มารับจบให้หน้าให้เพื่อนพี่น้องสองไฮเป็นไฮหนึ่งครับ เหมากันที่แปดพันห้าร้อยบาทนะครับผม แต่ก่อนเคยเป็นไฮหนึ่งนะครับ เพิ่นก็มากันกลางครับกันซื้อนะครับกันมา ผมก็ได้มางั้นแถวออกนะครับเมื่อเช้านี้ แล้วก็ไล่ลงมาเป็นไฮเดียวครับ มันน้ำบ่ถึงพี่น้องน้ำมันมาเต็งทั้งผีหลายผลครับทั้งสระพี่ครับ เอามาย้ายใส่พี่ครับนี่ครับห้อยกันน้ำยังเหลืออยู่ครับ ยังสิมีหมองเป็นตะลมอยู่น้อยหนึ่งพี่น้อง ก็ไล่มาใส่ครับแล้วก็สิป่านขั้นคู่สระขึ้นในคู่ใหญ่ครับ ตามความต้องการของเจ้าของนาเพิ่น ก็รับจบให้เพิ่นครับ งานตรงนี้ก็ ข้ามันว่าเฮ็ดอีหลีเฮ็ดแบบ เข่งๆเนาะพี่น้องแบบบ่พักบ่จอดก็มื้อนึงน่าสิแล้วครับ แต่ว่านี่ผมมาสวยครับมากะ สี่โมงเช้าห้าโมงเช้าครับเพราะว่ามื้อเช้านี่คุมบังอัดจระบีพี่น้อง บังเก่ามัน บ่ได้ใส่โดนครับบังแบบใส่ลมงุ่มอยู่หันบ่แล้วจักเทื่อก็เลยได้มาสวยครับ ก็สิมีมื้อที่สองอยู่ประมาณครึ่งมื้อนะครับหน้างานตรงนี้ ก็สูสีมื้อละ ห้าพันนะครับ มื้อที่สองก็อาจจะครึ่งมื้อครับผม ระดับก็ใกล้สิสูสีแล้วครับแค่ว่าผมสิเอาดิน มาพักไว้เพื่อสิขึ้นขั้นคู่สาไว้นะครับผม ให้สร้างเรียบเฮาบริหารจัดการรายดินให้ครับ ก็บ่ทันสิ้นบ่ทันของมันได้พี่น้องอุ้มดินยังบ่หลายครับ ก็ยังมีติดติดคัดคัดบ้าง เพราะว่ารถไม่มีสกีนะครับผม รถไม่มีสกี ย่ามดูดกระดูดคักพี่น้องรถไม่มีสกีเนี่ยย่าม ลงก็ลงคักจังซี่นะครับขึ้นก็ขึ้นคักครับ นั่งเทื่อก็อยากเดาไปพุ่นแล้วครับผม คุ้มยากพี่น้องแต่ว่าข้อดีของบ่มีสกีมัน สู่ดินแกนดีครับผมแล้วก็ เก็บงานงามครับบ่ค่อยเป็นห้อยสกี เก็บงานมันสิเป็นเนื้อเดียวกันเบิดพี่น้องถ้าเป็นว่ารถมีสกีนี่เก็บงานนะมันสิเป็นข้องสกีครับลาดฟาด มันสิเป็นเส้นครับคือจังรถหน่อยเฮ็ดนี่ คือจังรถสี่สิบห้าสิบเฮ็ดนี่แหละครับ แต่ว่าหลายคนที่ถามผมเข้ามานะครับ ว่าอยากถอดสกีรถไถหน่อยนะครับรถสี่สิบห้าสิบ ผมแนะนำเลยครับ ผมรถหน่อยอย่าไปถอดดีกว่าครับรถหน่อยมัน มันสู่ดินบ่ได้พี่น้องมันเถอะเขาอยากอุ้มไม่หลายจังซี่ครับมันสิดูดลงไปอัตโนมัติ บาดนี้รถเฮาก็สิไปบ่ได้ครับ แต่ถามว่าดินแกนน่ะได้ครับกับไถก่อนน่ะได้ แต่ว่าถ้าสิอยู่แบบรถใหญ่แบบมันดูดลงไปสิมันบ่มีแห้งอยู่ไปนะพี่น้องมันก็ต้องได้คายขึ้นครับ แล้วมันก็คุ้มใบมีดยากก็รถใหญ่นะครับพี่น้องบ่คือรถฟอร์ดกับรถ ใหญ่นะครับรถไถใหญ่บ่แต่รุ่นใดครับถ้าถอดสกีก็ พอเลี้ยงได้ครับก็ถือว่าก็อยู่กับผู้ขับนำ แต่ว่าถ้าเป็นรถน้อยนี่บ่แนะนำเลยล่ะครับผมผมแนะนำให้ถอดแหวนออกครับแหวนห้องออกแล้วก็ยกสกีขึ้น ยามเก็บงานก็จะเป็นเนื้อเดียวกันคือกันนะครับผม ก็สิดีกว่าครับ ถ้าไปถอดออกเลยไปพ้อดินทรายแบบเปียกๆจักหน่อยนี่อยากเป็นคลื่นนะพี่น้อง มันคุมยากครับคุมใบมีดยาก ที่แรกๆรถใหญ่ผมขนาดถอดได้ไหมก็ขนาดว่ารถใหญ่นะพี่น้องมันก็ยังคุมแทบสิบ่ได้นะครับ มันอยากโดดเป็นคลื่นคือทะเลนี่พี่น้องถ้าแม่นว่ารถน้อยถอดครับ รถใหญ่ก็เป็นนำคนขับคือกันครับผมแต่ส่วนหลายก็เลี้ยงง่ายกว่ารถน้อยอยู่แล้วครับ คอนโทรลมันนิ่มพี่น้องอีกอย่างหนึ่งถ้ามันดูดลงสิรถมันก็ไปได้ครับมันก็เลยกลายเป็นว่า มันก็เลี้ยงได้ได้นะครับ หน้าก็ต่างระดับกันแน่อยู่พี่น้อง เจ้าของเพิ่นว่าเอาแมคโครนะครับเฮ็ดปีแรก ปีสองก็รถไถ สี่สิบครับ ปีสามก็สี่สิบอีกครับ มาปีนี้ก็ เก้าหาเฮารับจบพี่น้อง ถ้ามันบ่จบปีหน้าจักสิมันอิหยังอีกบ่ครับพี่น้องย่านรถเกตอยู่บ่จักครับ <laughs> เอาจะได้เพิ่นก็ใส่บริการสู่ขูสู่ปีอยู่ดอกครับ เพราะว่ายามฝนยามหยังเพิ่นก็ให้มาดันสวนบักพริกให้นะครับผมเพิ่นปลูกบักพริกอยู่เขตแถวนี้ครับแถวบ้านผมเขาเฮ็ดสวนบักพริกหลายพี่น้อง ถ้าส้มมุมสูงครับดันดินยาวๆไกลๆเนี่ยดินเบิดแล้วครับดินเบิดแล้ว คนขับก็ยังบ่ทันได้ชินนำ control นะครับผม ก็ขับมานำ หลายเดือนน่ะนะครับเพิ่นก็ เคยเฮ็ดงานรถน้อยมาหลายปีนะครับแต่ว่ามาจับรถใหญ่ก็จับทางบ่ทันได้ว่าซั่น ที่แรกเพิ่นก็ว่าพอได้ครับบาดนี้ก็ มัน คือว่าแหละพี่น้องหน้างานแต่ละงานบ่คือกันครับงานเบิกไร่เบิกนาของเฮา บางนาก็สูงทางนั้นบางนาก็สูงทางนี้ แล้วแต่ออกแบบความคิดครับแล้วแต่เจ้าของนาเพิ่นสิออกแบบให้บางเทื่อเราก็ได้ออกแบบเอง ว่าเราสิเอาดินไปไสมาไสมันจั่งสิเห็นหม้องแล้วไว งานเหมา เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิงามจั่งสิหาบจั่งซี้ล่ะครับ บางเทื่อขึ้นไปก็มึนตึบคือกันนะครับพี่น้อง บ่เห็นหม้องต่ำหม้องสูงบ่เห็นหม้องไหล่บ่กล้าตัดสินใจจั่งซี้ก็ บ่เห็นหม้องแล้วง่ายคือว่าล่ะครับผม ถ้าเฮ็ดเป็นงานชั่วโมงก็สิไคแหน่พี่น้องแต่ว่าเฮ็ดโดนหลายเขาเจ้าก็ว่าให้นะครับ เฮ็ดโดนหลายมันก็ยืดเยื้อเวลาครับพี่น้องงานเป็นตาแล้วก็บ่แล้วจั่งซี้ล่ะครับ หน้าให้นี่ก็แล้วเล่า สามถึงสี่ไร่พี่น้อง ให้ใหญ่แห้งครับ ลากดินไกลๆน่าจะร้อยเมตรอยู่นะครับผม ถามว่ารถหน่อยเฮ็ดได้บ่ก็เฮ็ดได้คือกันพี่น้องถ้าไล่ดินไกลๆแบบนี้มันอยากออกข้างเบิดนะครับผมมันอุ้มดินได้บ่หลาย ก็บ่แม่นว่าเฮาว่าให้เขานะครับมันก็เฮ็ดได้ซุหน้างานแล้วครับแต่ว่ามันสิอยู่ที่ว่าสิจบบ่ คันบ่จบจังซี่มันก็บ่เป็นตาเฮ็ดครับ สู้ จ้างให้มันแล้วไปทีเดียวสิก็ใครกว่าพี่น้องนี่เพิ่นก็เบิดไปหลายแล้วนะครับผมจ้างแมคโครปีแรกก็เบิดหลายหมื่นนะครับ ปีสองปีสามมารถหน่อยมาอะไรก็เบิดไปอีกหลายพันนะครับผม ก็เลยกลายเป็นว่าหน้าก็บ่อยู่โตจักเทื่อครับมันบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นพอใส่แล้วก็มาดันอีกอยู่นี่พี่น้อง สู้เฮ็ดทีเดียวให้มันแล้วโลดครับ อ้าววัยรุ่นป่าไผ่มาแล้วพี่น้อง ไม่ใช่เยอะกว่านี่ จะต้องปั่นมาไกลเถอะ
ไม่ไกลยังซ้ำ
ให้หัวหน้าเพิ่นได้ดินท่า ไงแล้วให้เขาว่าสีได้ได้บ่จะว่าเอา เขาว่าสูสีได้ฮะ เขาว่าสูสีสีได้พุ่นเลย สามกว่าเอา สามไปหาสี่พุ่นน่ะ จะปั่นมาที่เฮือนมาเย็น เอาก็ว่าน้ำมันไปเติมอีหยังซั่น ฮะ
บ้าน
ให้มันดี
ได้สาวเดียวอยู่อยู่
ก็บอกให้มันพักไว้อยู่มันบ่พัก
ก็มาพัก
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องมาถนัด <laughs>
พัก
ว่าให้มันพักกลางแล้วจังลากมาพร้อมกันว่าซั่น มันจะเห็น
กลาง
เออมันจะเห็นหมองแล้วไปนำดิ เนี่ย
การเห็น
มันก็บ่แม่นว่ามันบ่กินมันก็เห็นมันเห็นหมองเดียวคือว่าหั่นแหล้วมันไหลยาวหลายดินมันออกข้างเบิดเด้
โง่พักไว้กลาง
เพราะว่าถอยไปไกลแต่มาพักไว้ซื้อกลางๆหันหวานจังโยมาพร้อมกัน แม่น
พักไว้กลาง มองแกนของข้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันไหลมันสุดจังให้บอกมันพักไว้กลางหวาน
จะแดงหัวแยกหมาแดงหัว
แม่น
แดงไรหัวเว้ย
ผมจอนไปใส่
ได้แล้วอีกหน่อย ปรับเงินเสมอสิ
เออตะกี้มันก็ คันกลางนี่ให้หนึ่งอยู่หันคันกลางให้หนึ่งตะกี้ น้ำบ่ถึง
นั่นคือบอก
เออ
บ้านผู้เรา
ป่านคู่น้ำเดี๋ยวคู่ใหญ่เออ
บ้าน
เดี๋ยวคู่สาใหญ่
โอ้
มันแดงน้ำจังบ่รวดหากันหลายว่าสัญญามันน้ำบ่หลายอะนะ
ได้แก่ขึ้นมาโอ้
ว่าสันแล้ว
แก่แก่ลงน้ำไต่ระดับเลย กันดอก ได้รอบแล้วว่ะ
เอาไว้รับชมรับฟังกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเดี๋ยว ตอนเก็บงานก็จังสิมาลงให้เบิ่งใหม่อีกหนึ่งคลิปนะครับผม ก็ตอนนี้ก็หน้างานเฮาก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะครับฤดูกาลหน้าแล้ง ก็สิมีงานตีปลาอยู่เขตทั้งอำเภอเมืองอยู่นะครับผมประมาณ
จะได้คนเดียวไม่ค่อยยากหรอก
สองสามไร่ ไว้แม่น เอาพอๆกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสวัสดีครับ